ก็วันนี้พวกเราก็ถือว่าได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ ถือว่า ในโลกยุคใหม่นั้นก็ วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมดีใจที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับ ญาติพี่น้องทุกคนและได้มีโอกาสมาร่วมฟัง คำสวดนะครับที่สำคัญเนื่องในโอกาสวันมาฆบูชานะครับ ผมเรียนว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรเองนะครับกำลังใกล้จะหมดเวลาหมดอายุสภาก็คือจะหมดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม นับจากวันนี้ก็คือเหลืออีกประมาณสองสัปดาห์ ผมขออนุญาตโอกาสนี้นะครับได้กราบเรียนพี่น้องว่าผมเองเป็นสสอยู่ในเขตนี้ณวันนี้นะครับ แต่ในขณะนี้ จังหวัดโคราชมีผู้แทนเพิ่มอีกสองคนจากสิบสี่เป็นสิบหกคน นะครับเพราะนั้นจะมีเขตเลือกตั้งใหม่ และการ เลือกตั้งในครั้งนี้ผมได้ตัดสินใจ ลงสมัครรับเลือกตั้ง ในระบบบัญชีรายชื่อซึ่งก็เป็นสสเหมือนกัน นะครับวันนี้ถือญาติมาบอกกล่าวญาติโยมทุกคน แล้วก็ได้ มอบหมายนะครับหรือส่ง คุณนักกีฬาอินพิเศษด้านตรงนี้นะครับคุณนักกีฬามายืนยกมือสวัสดีพ่อขาวแม่ขาวนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนะครับในการ ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็คุณนักกีฬาก็เป็น คนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถการศึกษานี่กำลังจะจบปริญญาเอกนะครับ เพราะนั้นแล้วก็วันนี้ก็มา แนะนำให้ญาติพี่น้องได้รู้จักคุณเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ท่านนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญเนื่องในวันพระใหญ่ขออานิสงส์แห่งผลบุญ ได้ส่งบุญส่งกุศลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละตลอดไปครับขอบคุณ